สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ทางช่อง แม่ครัวพารวย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอา FC แม่ครัวสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ วันนี้ สปป.ลาว เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตั้งแต่วันที่ 11 พุ้น วันที่ 11 เพราะว่าเพิ่นหยุดสงกรานต์เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นหยุดสงกรานต์ ก็เลยหยุดยาว ตัวเลขก็จักสิเป็นแนวใด เฮาก็ยังบ่รู้เนาะ เพราะว่าบ่ออกกันต่อเนื่อง งวดที่ผ่านมาของแม่ครัววิ่งรูด วิ่ง 0 ออก 20 จับคู่ผิดไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จับคู่ผิดไป ส่วนฮานอยก็เข้าตามเดิมเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามื้อวานนี่ฮานอยแม่ครัวมื้อวานนี่หลุดเด้อพี่น้องเด้อ มื้อวานนี่ฮานอยแม่ครัวหลุด อ่ะ มื้อนี้ก็สิมาตามต่อคือเก่าล่ะ เซียนอำเภอน้ำโสม หลุดว่าหลุดเด้อพี่น้อง เดินว่าเดิน เพชรเมืองจันทน์ คนบ้านสวน เข้าโตจับ เข้าโตวิ่ง แต่จับคู่พลาดไปเนาะพี่น้อง ให้ 21 ออก 20 โอ้ เซียนลูกแฝด หลุด อ่ะ หลุดว่าหลุด เดินว่าเดิน บ่ต้องคุยอีหยังมากเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คันว่าหลุดคือว่าหลุด คันว่าเดินคือว่าเดิน มาเบิ่งบาดนี่ เอาฮานอยก่อนเนาะ ฮานอยแม่ครัว วิ่งรูด 3 กับ 4 จับคู่มี 38 39 37 47 48 49 28 และ 29 สำหรับฮานอยมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนของเซียนลูกแฝด วิ่งรูด 4 จับคู่มี 41 43 99 92 98 อ่ะ แคปหน้าจอกันไว้พี่น้อง สำหรับแฟนคลับฮานอย ฝากไปนำลาวพัฒนา อ่ะค่ะพี่น้อง สำหรับตัวเลขฮานอยมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แฟนคอฮานอยไม่ควรพลาด คันบ่เข้าตัวเจาะก็เข้าตัวรูดเทื่อละสองน้อยสามน้อยเด้อพี่น้องเด้อ ตัวรูดนี่บ่ผิดหวัง มื้อวานนี่บ่เข้าตัวเจาะ แต่ว่าเข้าตัวรูดพี่น้อง มาดูเซียนลูกแฝดวิ่งรูด 7 อันนี้บาดนี้เป็นลาวพัฒนาเด้อบาดนี้เด้อ วิ่งรูด 7 จับคู่มี 07 27 23 และ 03 เอาแคปหน้าจอกันไว้ค่ะพี่น้อง สำหรับหวยลาวพัฒนามื้อนี้ มาดูเพชรเมืองจันทร์ บาดนี้ เพชรเมืองจันทร์วิ่งรูด 1 กับ 2 ชุดวินมี 21 65 73 21 65 73 จับคู่มีตัวใดสำหรับเพชรเมืองจันทร์ 62 61 72 37 75 16 27 21 12 วงกลมที่ 61 16 6 โอ้ 21 12 อ่ะ แคปหน้าจอไว้พี่น้อง ระหว่างเซียนลูกแฝดกับเพชรเมืองจันทร์เด้อนี่เด้อ ระหว่างเซียนลูกแฝดกับเพชรเมืองจันทร์ มาดูแม่ครัวเนาะ แม่ครัววิ่งรูด 3 กับ 7 ตัวรูดนี่ก็บ่ค่อยผิดคือกันของแม่ครัวนี่ แต่ว่าจับคู่นี่หาคู่ยากเว้ย คนบ่มีแฟนนี่คือหาคู่ยากแท้นอ จับคู่มี 37 38 36 31 25 26 27 28 อ่ะ หลัก 2 กับหลัก 3 พี่น้อง จักสิอยู่หลัก 10 หรือสิอยู่หลักหน่วย ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้กลับโตนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับหวยลาวของแม่ครัวมื้อนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ มาดูคนบ้านสวนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คนบ้านสวน ชุดวิน 1 2 3 4 7 8 1 2 3 4 7 8 ตัวเด่น 4 รอง 2 เอา จับคู่คือสูสีกันแท้นอรอบนี้ ของแม่ครัวกับคนบ้านสวน จับคู่มี 21 24 28 31 34 38 71 74 78 กัน 44 และ 22 เอาแคปหน้าจอกันไว้ค่ะพี่น้อง สำหรับ สำหรับแต่ละอาจารย์ รอบนี้ซ้ำเปิดใหม่เนาะ เซียนหมวกเหล็กก็ยังบ่ทันมา เซียนอำเภอน้ำโสมก็ยังบ่ทันเข้าเด้อพี่น้องเด้อ น่าจะเป็นรอบรุ่น ใจเย็นๆ เอาแคปหน้าจอกันไว้แต่ละอาจารย์ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะ ของแม่ครัว ตัววิ่งตัวรูดยังบ่ยอมหลุด เดินยาวกันมากค่ะพี่น้อง สำหรับเลขวิ่ง เลขวิน เลขเวก เลขรูดของแม่ครัวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ตัววิ่งตัวรูดเดินยาวมากเลยค่ะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาใจคอหวยลาวแหน่จักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอกันไว้อีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่สำหรับอาจารย์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาละก็มาแคปหน้าจอฮานอยค่ะพี่น้อง ฮานอยกับลาวก็ไปสูสีกันเด้อพี่น้องเด้อ ฮานอยจะออกก่อนลาว ฮานอยจะออกก่อนลาวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่คือฮานอยของแม่ครัว วิ่งรูด 3 เอาคือเลขลาวแท้ โอ้ มันจะตกคนละโตเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คนละโต <laughs> เอา อันนี้ฮานอยของแม่ครัวกับเซียนลูกแฝด เอา แคปหน้าจอกันไว้ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ถ้าผู้ใดอยากมีเฮ อยากมีลุ้นทุกมื้อ สำหรับฮานอยนี่ค่ะพี่น้อง เข้าไปลุ้นอยู่ห้องแม่ครัวเด้อ เข้ามาในกลุ่มแม่ครัว 098 192 7925 อันนี้เบอร์ทักไลน์กันเข้ามา เบอร์โทรกับเบอร์ทักไลน์เบอร์เดียวกัน เอา เว้าเบอร์โทรอีกครั้งหนึ่ง 098 192 7925 อ่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ครัวให้พี่น้องโชคดีมีเงินเต็มกระเป๋าสำหรับคอฮานอยและลาวพัฒนา พ้อกันคลิปหน้า แม่ครัวสวัสดีค่ะ